อู้อู้อู้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอู้คุณแม่คุณแม่คุณแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณแม่ใจเย็นคุณแม่ใจเย็น สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะกลับมาพบกับผมอีกแล้ว Boyfriend Gamer เสียงเพีย เย่จากความเดิมตอนที่แล้วนะฮะผมนั้นก็ได้พิชิตใจคุณพ่อได้สำเร็จแล้วก็ได้ปกป้องแฟนสาวจากเด็กหนุ่ม costume 2ตัวนะครับผม2ตัววะสำหรับในวันนี้ผมจะต้องแร็ป diss กับใครนั้นเราไปรับชมกันเลยดีกว่ากับเกม Friday Night Funkin' ครับผมโอเคครับจากคลิปที่แล้วผมก็ได้ลองอ่านคอมเมนต์ดูนะรู้สึกว่าหลายๆคนนั้นอยากจะให้ผมเจอกับ The Mom คุณแม่ของ Girlfriend ของเรานะครับผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาจะเก่งสักแค่ไหนแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่ผมจะเจอกับผู้หญิงคนนี้ผมต้องเจอกับพิโคหรือปิโกหรือปิกกี้ปิก้าปาปิก้าแล้วเล่นนะครับเขาคือพิโก้ครับผมเพื่อนร่วมชั้นสมัยเด็กของ boyfriend เรานั่นเองซึ่ง story คร่าวๆนะครับคุณพ่อของ girlfriend เขานั้นได้จ้างคนมาฆ่าเราเว้ยซึ่งไม่ใช่ใครอื่นเลยนั่นก็คือพิโกคนนี้นั่นเองหลังจากที่คุณพ่อจ้างพิโกะมาฆ่าเราพิโกะก็ได้เดินทางมาหาเราครับแต่พอพิโกะนั้นได้เจอเราเข้าเอ้านี่มันเพื่อนสมัยเด็กนี่หว่าพิโกะเขานะครับก็ได้เสนอบางอย่างให้กับผมเฮ้ยเพื่อน boyfriend เอางี้ไหมเรามาแร็ป diss ใส่กันเอาไหมล่ะถ้าเกิดแกชนะฉันจะปล่อยแกไปแต่ถ้าเกิดแกแพ้แกจะต้องเลิกยุ่งกับ girlfriend แล้วหายหัวไปจากที่นี่ซะ <laughs> boyfriend ก็เลยตอบเขาไปว่าได้เลยเพื่อนนั่นเป็นที่มานะครับของการแร็ป diss ระหว่างผมกับเพื่อนซีของผมผมพูดอะไรวะเนี่ยไปเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคน ไป
3, 2, 1, go!
มาเลยเพื่อน อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยเพื่อนเรา beatbox นะครับสาย beatbox มาเลย มาเลยเพื่อนไม่ล็อกไม่กลัวหรอกไม่ อ่ะฮะ อุ้ยเพื่อนเรา beatbox เสียงเท่มากครับ อ่ะฮะ เพลงแรกน่าจะเป็นการร้องเชิงเช่นเคยนะครับ ซึ่งกดง่ายมากเสียงคีย์บอร์ดดังอีกแล้วขอโทษครับ อ่ะฮะ อุ้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ยเพื่อนมันมีจังหวะแบบ จังหวะเนี่ยเห็นปะเห็นปะเห็นปะ จังหวะรัวรัวโน้ต โอ้ อ่ะฮะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เออ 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 โอ้โห โอ้ยโอ้ยเพื่อน beatbox แล้ว มาเลย เออ โหจังหวะโลโน้ตเพื่อนโหดมากครับมันจะเป็นจังหวะที่แบบว่า สองโน้ตมันชิดกันอะซึ่งผมกดจังหวะนั้นไม่ทันจริงๆนะครับ โอเคเสียงเพื่อนเป็นเสียง beatbox เพลงสองมาเลย อุ๊ยอุ๊ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว อ่ะฮะ เอาว่ะแต่ยูตันมีว่ะ อุ้ยเท่มากเท่มากผมชอบตัวนี้มากนะปิโก เสียงเท่มาก เออ เออ อ่ะฮะ โอ้โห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  เออ โอ้โหจังหวะเมื่อกี้นรกมาก <laughs> โอ้โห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  มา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  มามามาเอยอะเออ เออเออ โอ้เกือบจะดีแล้วเมื่อกี้ อะฮะ โอ้โหรัวอะไรขนาดนั้นนะ รถไฟ มึงต้องมองรถไฟเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เราจะไปแบบยาวๆเช่นเคยนะครับไม่มีการตัดอะไรทั้งนั้น ให้เห็นไปเลยว่านูบแค่ไหน อ่ะฮะเฮ้ยผมชอบ เป็นเสียงเท่มากมัวแต่ชมเขาเดี๋ยว โอเค ไม่โอเค โอเคเพลงแรกผ่านไปนะครับเราก็ยังเอาหัวชนหน้าเขาสำเร็จเอาหัวชนหน้าว่ะ มาเลยพิโก้ เพลงสุดท้าย จัดโอ้โหซาว อะไรกันนี่ มันซาวอะไรกันนี่ อุ้ยอุ้ย อุ้ยโคตรเท่ทุกคน โคตรเท่แต่เราจะกดได้ไหมอีกเรื่อง เออ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ท่อนแรกน่าจะเป็นแบบเนิร์ฟๆให้เราก่อนนะครับน่าจะไปตายท่อนหลัง โอเค มาแล้ว โอ้เสียงเขาเท่มากนะ Girlfriend สนใจไปคบกับคนนั้นแทนไหม <laughs> เสียงเขาเท่ไปก็ โหมาแล้ว beatbox beatbox จังหวะ beatbox ชิบหายชิบหายแล้ว เพื่อนใจเย็นไอ้เพื่อนใจเย็น โอเค มาผมคือผมต้องมองที่โน้ตเราอย่างเดียวนะครับห้ามมองตรงอื่นเลย เออไม่ได้ไม่ได้ โอเคโอเค โอ้โห เพื่อน beatbox ได้โหดมากทุกคน สาย beatbox อือฮึ คือ ได้อยู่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 ไม่เป็นไรได้อยู่ โอเค จบยัง มีเพลงต่อไปไหม จะเพลงอะไรมางัดสู้อีกไหม ผมเป็น sound ที่เท่มากบวกกับเสียงแรปของปิโกสุดเท่กับรถไฟที่ทำให้ผมปิวสลวยสวยเก๋โอเคปิโกผ่านไปได้สวยครับผมระหว่างนั้นปิโกก็บอกแล้วว่าเฮ้อใช้ได้นี่ฉันจะไม่ฆ่าแกแล้วกันบ๊ายบายไม่รู้จะพากเสียงอะไรให้ปิโกนะครับไม่คิดว่าเสียงมันจะเท่ขนาดนั้นโอเคครับตัวละครที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงแล้ว The Mom นั่นเองซึ่งประวัติตัวละครตัวนี้มาอะไรยังไงผมไม่รู้เลย <laughs> ไม่รู้เลยจริงๆครับ โอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า มาเลยครับคุณแม่ลองพิชิตใจแม่ด้วยการ diss ว่ะ อ่ะฮะ อุ๊ย คุณแม่เสียงแหลมมาก อือหือ อุ๊ย โอเค เพลงแรกนะครับเป็นการซอฟต์ เฮ้ยตัวอะไรมันไปเต้นข้างหลังวะเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นแดนเซอร์ของคุณแม่ อุ๊ยอุ๊ยโอ้โหคุณแม่ มาถึงก็ โอ้ผมละสายตาไปมองตรงอื่นไม่ได้เลยนะครับ เผลอไม่ได้เลยคุณแม่เนี่ย โอเค แต่คุณแม่เสียงเพราะมาก แหลมแบบเพราะๆ โอเคโอเคเอาอีกแล้วมองแต่คุณแม่โทษโทษโทษ โอ้โหตั้งแต่เริ่มเลยทุกคน เอือ มา ละสายตาจากตรงอื่นไม่ได้นะครับคุณแม่ ต้องแบบตั้งใจจริงๆ อุ้ยร้องประสานเสียง โอเค อุ้ยอุ้ย <laughs> มาคุณแม่เพลงแรกซับซ้อมให้ผมใช่ไหมล่ะผมดูออกนะ แต่จริงๆก็สมกับเป็นแม่ลูกกันนะครับดูจากสีผมแต่สีผิวนี่ไม่ใช่นะคนละผิวเลยเอ๊ะตั้งแต่คุณพ่อและสีผิวเนี่ยมันยังไงกันแน่นะ ผมว่ามันต้องมีเบื้องหลังบางที แฟนสาวของเราอาจจะเป็นลูกปีศาจก็ได้ครับทุกคน เพลงสองแล้วตั้งใจก่อน โหรู้สึกคุณแม่เขาจะเป็นแบบ สายแบบให้เรากดรัวๆนะครับแบบสลับรัวๆฟุบฟุบฟับ เนี่ยแบบไหลไปอ่ะ โอ้โหผมกดได้นะเมื่อกี้แต่ว่ามิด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 รัวๆเลย โอ้โหคุณแม่คุณแม่คุณแม่ใจเย็น กดไงวะท่อนเมื่อกี้ เออตาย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  เสียงคุณแม่บาดใจมากทุกคน เสียงบาดใจมาก เออตาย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  ชิบหายแล้ว นี่เพิ่งเพลงสองเองอะเนี่ยใช่ไหม โอ้โหเพลงสองยังขนาดนี้ อุ้ยมาแล้วร้องประสานเสียงสุดฟินโอ้โหโอ้โหคุณแม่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 แม่ โอ้โหคุณแม่เขาโซโล่ยับเลยทุกคน <laughs> ดีนะเราไม่ได้โซโล่ <laughs> แดนเซอร์เดี๋ยวมีความสุขจัด มาเลย โอ้โหเปิด เปิดมาก็โหดแล้วคุณแม่ ชิบหาย โหเร็วมากทุกคน เอือ จุดอ่อนของผมคือเพลงเร็วนะ มองไม่ทัน เพลงเร็วรัวเนี่ยแต่เอาดู อุ้ยอุ้ยเอาแล้วเอาแล้วต้องตั้งใจนะครับต้องตั้งใจมา โอ้นี่ตั้งใจแล้วใช่ไหม เอือ คุณแม่ขอจังหวะหายใจหน่อยขอพักหายใจหน่อย อุ้ยโอ้ตาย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  โอเคนะท่อนนี้แหละน่าจะเป็นจังหวะพักหายใจ โอ้โห อู้อู้อู้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอุ้ยคุณแม่คุณแม่คุณแม่ เดี๋ยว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 คุณแม่ใจเย็นคุณแม่ใจเย็น ตาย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  โอ้ยดูดิทุกคนคุณแม่เอาหน้าชนผม ตาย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  ตายตายตาย โอเคโอเคโอเค ตั้งใจตั้งใจมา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  เออ โอเคทุกคน <laughs> เกือบตายนะครับ โอ้โหไม่ไหวจริงคุณแม่โหดมาก ดูคุณแม่แบบไม่อยากยกลูกสาวให้เราเงี้ยเออ มัวแต่พูดเออนี่ไงมัวแต่พูด ตอนสุดท้ายจบสวยครับไม่เป็นไรให้อภัยโอ้โหคุณแม่ คุณแม่ ผมเกือบตายทุกคนผมเกือบตายคุณแม่โหดมาก โอเคครับอย่างน้อยเราก็พิชิตใจคุณแม่ได้นะฮะ สำหรับ part นี้เราจบอยู่ที่คุณแม่ก่อนดีกว่าเป็นไงบ้างครับทุกคนเพลียสุดๆผมตอนนี้ไม่ไหวแล้วเจอคุณแม่เข้าไปแล้วแบบ เหลืออีก2 week เจอใครเนี่ยโอ้โห มาแบบดูโอกันเลยนะแล้วนี่อะไรเนี่ยโอ้ยวิดีโอเกมอะไรไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกัน part หน้าครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีครับ